ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่แถวคลองสามวา นะครับ เรามา ทานข้าวร้านกะเพราอาจารย์เพชรพามา นี่อาจารย์เพชรพามา ใต้คอไผ่ ชื่อว่าก็กะเพรากินได้ทุกวัน เพราะเราผัดทีละจานเพื่อให้ได้ปริมาณและคุณภาพเท่านั้น บางครั้งอาจจะทำให้อาหารนานบ้าง ต้องขออภัยด้วยครับ โอ้ คอนเซ็ปต์ร้านนะเพื่อนๆ ตรงนี้ถนนอะไรนะ ถนนพี่เพชรถนนอะไรนะ ไทยรามัญนะ โอเค อยู่ในซอย ส่องร้านหน่อยนี่เห็นไหมกะเพราก็กะเพราคอนเซ็ปต์ของร้าน ลูกม้าใหม่รถทันทีใส่บาร์โค้ด นี่ก็เป็นครัวนะครับเพื่อนๆครัว ส่องครัวหน่อยจ้า มีช่องทำคอนเทนต์สนุกสนุกเที่ยวไปด้วยกินไปด้วย เที่ยวกินทั่วไทย ส่องครัวคุณพี่ อันนี้เดี๋ยวเราสั่งเมนูนะต้มจืดต้มจืดเพื่อนๆต้มจืดต้มจืด เฮ้ยลมก็ดีเนาะอยู่นี่เนาะอยู่ใกล้ทุ่งนา อ่ะเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศทุ่งนาข้างๆหน่อย อ่ะเราเข้ามาในร้าน โอ้2 4 6 โต๊ะก็ยังหรูอยู่นะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศ นะเพื่อนๆริมทุ่งนาเลย นี่บรรยากาศ โอ้ว้าวสวยงามสวยงาม กินไปด้วยชมบรรยากาศนี่ถนนไทยรามัญเพื่อนๆติดกับถนนนะ นี่ลมก็จะตีเข้าไปที่ ในครัว อ่ะนี่ก็บรรยากาศเพื่อนๆ อยู่ใต้กอไผ่นี่ก็นั่ง ชมบรรยากาศ ครับร้านกะเพรา นะครับก็ basic ธรรมชาติดีนะครับ อ่ะ เราก็ พาเพื่อนๆดูเมนูร้านเขาหน่อย เมนูร้านเพื่อนๆอ่ะ นี่ราคานะครับ ก็กะเพรา มีตัวคอนเทนต์เขาน่าจะเป็นกะเพราหมูสับกากหมู กุ้งทอดกรอบหมึกทอดกรอบ มาม่าผัดขี้เน่า กะเพราเนื้อน่อง ไก่ มีเนื้อมีหมูมีไก่พร้อมนะครับ เซ็ต ไข่ดาว ราคานะครับเพื่อนๆข้าวราดคลุกข้าวมาม่า ครับพิเศษธรรมดา นะครับ โอเคนี่ก็ราคานะครับ อ่ะโอเค บรรยากาศเพื่อนๆรู้สึกกระดาษใหญ่เลย อ่ะ กะเพรานี่ใส่ถาดอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆหน้าตาเป็นยังไง เสร็จแล้วเพื่อนๆเซ็ตจานเลยนะเอา นี่กะเพรากุ้งนะครับ ของอาจารย์เพชรไอ้กะเพราหมูกาก
หมูกากเฮ้ยกากหมู
โอ้ย
นี่ไง
แล้วนี่ไงเพื่อนๆเฮ้ยเขาใช้นั่นนะกะเพราเขาทอดนะเพื่อนๆ
ขอพริกเพิ่มอีก เฮ้ยพวกเราแม่งกินพริกกระดูก
กะเพราทอดนะ โอ้เจ้า
พวกเรากินพริกกระดูกแต่ละคนอ่ะ
บรรยากาศนี่ คือเวลามีคลิปตัวนี้นะฮะสองคนนี้ก็เป็น ดาราประกอบของช่องป๋าจอร์จอินดี้นะฮะป๋าเพชรป๋าโชติเนี่ย สองคนนี้ก็ยอดทะลุวิวแล้วครับผมนะนี่อาเร่อาเร่นะครับอาเฮียมาแล้วเพื่อนๆเมนูถัดมาก็จะเป็น ต้มจืด นะครับต้มจืดเต้าหู้
มาแล้วมาแล้วครับมีช้อน
ของอาเฮียก็
มีนะครับไม่ใช้หรอกกินช้อน
จะเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับไข่เยี่ยวม้านะครับ
ไม่จาน
โอ้โห โอ้โหนั่งกิน บรรยากาศอ่ะไรหน่อยเพื่อนๆไรหน่อยอาจารย์โอเค ไปทานแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆเซ็ตจานเลยนะเอานี่กะเพรากุ้งนะครับ ของอาจารย์เพชรไอ้กะเพราหมูกาก
หมูกากเฮ้ยกากหมู
เมื่อกี้นี่กากหน่อยสิหน้าตาเป็นไงเนี่ย
ไหนอะ เขี่ยให้มันดูให้ชดเขี่ย้
โอ ยแล้วนี่ไงเพื่อนๆเฮ้ยเขาใช้นั่นนะกะเพราเขาทอดนะเพื่อนๆกะเพราทอดนะ
นี่ไง ขอพริกเพิ่มอีก เฮ้ยพวกเราแม่งกินพริกกระดูก
โอ้เจ้า
พวกเรากินพริกกระดูกแต่ละคนอ่ะ
บรรยากาศนี่ คือเวลามีคลิปตัวนี้นะฮะสองคนนี้ก็เป็น ดาราประกอบของช่องป๋าจอร์จอินดี้นะฮะป๋าเพชรป๋าโชติเนี่ย สองคนนี้ก็ยอดทะลุวิวแล้วครับผมนะนี่อาเร่อาเร่นะครับอาเฮียมาแล้วเพื่อนๆเมนูถัดมาก็จะเป็น ต้มจืด นะครับต้มจืดเต้าหู้
มาแล้วมาแล้วครับมีช้อนมีครับ
ของอาเฮียก็
มีนะครับไม่ใช้หรอกกินช้อน
จะเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับไข่เยี่ยวม้านะครับ
ไม่จาน
โอ้โห โอ้โหนั่งกิน บรรยากาศเลยเพื่อนๆ นะครับ ทานแล้วครับไม่เกรงใจแล้วเพื่อนๆนะด้วยบรรยากาศอ่ะไรหน่อยเพื่อนๆไรหน่อยอาจารย์โอเค ไปทานแล้วเพื่อนๆ